สวัสดีตอนเย็นครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
มากับพานภูมิครับมากู้เบ็ดเหยื่อปูที่เหลือไว้10 กว่าคันครับพี่น้องพอดีเหยื่อปูมันยังสดๆอยู่ จากการกู้เบ็ดเมื่อเช้านะก็เลยเสียดายครับก็เลย คิดว่าปลามันชอบกินกลางวันเนาะปลาช่อนนะก็เลยเหลือไว้เถอะเนาะเหลือ10 กว่าคันมาดูกันครับ
หลังแรก
แต่บางจุดก็ย้ายนะครับนี่จุดนี้คือย้ายมาจากจุดอื่นโอ้เห็นแต่ปูลอยอยู่ <laughs> กู้เลยครับเดี๋ยวกู้เลยที่นี่ก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ในวันหลังเดี๋ยวไปหาจับปูหน่อยคืนนี้ครับ อุ้ยพันภูมิบอกว่าคันนี้โกงครับ
โอ้ยใส่อะไรยังลอยด้วยทำโกงนี่
ยินไหม
ดูมีตัวไหม
ไม่ตอนแรกกินขาวๆนั่นคิดว่าปลาเนี่ย
เนาะ
<laughs>
มีอะไรนู่นนะขาว
โอเคเห็นตัวแล้วครับตายครับผมติดตายเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวดูลงทุนลงเลยพี่น้องลื่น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  เอ้ ติดตายครับ เอ้ามีแต้มครับผมเหยื่อปู นั่นไง เสร็จพานภูมิอีกแล้วครับโอ้ติดไม่ลึกติดไม่ลึกหมดเลย
ปลดก่อนหนึ่งอัน
ว้าว ได้การพี่น้องได้การ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่พี่น้องแต้มแรกครับผม งามงาม <laughs> พันภูมิใส่ไปครับคันนี้ ยังมีให้ลุ้นอีกหลายลังครับ มัน เอาลื่นลื่นลื่น เหยื่อปูกินกลางวันครับ ลองดูด้วยพี่น้อง ฤดูปลาสะเอียไข่ครับผม บ้านผมเรียกว่าฤดูปลาสะเอียไข่ครับมันกำลัง กำลังไข่จอนะกำลังไข่จอมันกำลังแพร่ทองครับผมครับ มันจะชอบกินปูนะครับ
ลงถุง
หนึ่งแต้มครับผมกู้มาแค่ตัวอะไรเองเนี่ย5-6 คันเองนะพี่น้องมีเบ็ดประมาณ15 คันครับ ไปครับข้ามไปฝั่งนู้นทีนี้ เมื่อคืนนี้ได้หลายตัวนะผมเนาะ
เลี้ยงเลย
เลี้ยง1 2 3 4 5 ตัวเลยนะโอ้สุดยอดเลยจนอดใส่ไปไม่ได้ครับผมครับ
โอ้
ไปลุ้นกัน เบื้องต้นคือหาคันเบ็ดไม่เจอครับ ยังไงก็มีรุ่นละมั้งแต่จำมองไม่ได้ด้า
เดี๋ยวตัวคันที่พุ่งใส่มันขึ้น ตอนนี้ถ้าว่าไม่ได้กู้
ที่ย้ายมาจากนุ่นเด้
เอาต้องเลยกู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวโอ้นั่นเจอคันเบ็ดแล้ว ก็เหมือนไม่มีอาการอะไรนะแต่มันกลมๆหน่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยมี ตัวมีตัวครับ ก็ว่าอยู่อู้ตายนอนคือดูอยู่นั่น มีตัวครับ นั่นแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าใดเฮ้ ไม่เท่าไรครับ แต่ได้อยู่ดีใจครับผมได้แต้มนะ ติดตัวอ่ะ มีตัวอีกแล้วหนึ่งตัวเป็นตัวเท่าดำมีดครับผม ตรงนี้กี่หลังเนาะ2 3โอเคครบแล้วครับเดี๋ยวก็ไปที่จุดนู้นครับที่นี่ จุดนี้เราไปกี่คันนะ คันเดียวนี่
เดี๋ยว ใช่ไหม
ตรงนี้ก็ไม่ได้ไวเนาะ ไม่ได้ไวครับ ที่มันกินแล้วรุดเมื่อเช้า
เหลือไป3 คันแล้วอะ
อีกสอง ไม่ล็อกเหลือเบ็ดอีกอู้หลายคันนู่นเดป่าบัวนู่นเด ป่าบัวตรงนั้นก็5 คันแล้วมั้ง เฮ้ย อันนั้นทำไมเหมือนมีดิ้นเหรอผม อีกได้เหลือเบ็ดไปบ่
ขนาดนี้
ฮะ เอา อะไรหยุบยับโอ้ปลาหมอนี่ โอ้ เดี๋ยวทุกคน มัน โอ้ไม
เห่ยื่อทากเกลือวะ
เหมือนจะเหยื่อถากอันนี้ เอ๊ะตรงนั้นนะจุด ใส่เบ็ดเองเลยแต่เองกู้ไปแล้วมั้งเนาะหรือไงเอาเดี๋ยวไม่แน่ใจครับต้องเดินทบทวนดู
งงไปหมดแล้ว
งงไปหมดเลยครับอันไหนเหลือไว้อันไหนกู้กลับเมื่อวานนี่แบบจำไม่ค่อยได้ครับผม เฮ้ยนั่นไงคันเบ็ดแล้วผมก็เห็นมันดิ้นนะ คันเบ็ดครับ ให้ดูมันจะใช่ปลาติดเบ็ดไหม แต่มันนิ่งไปแล้วเนี่ยมันไม่เห็นดิ้นล่ะ โอ้ย ไม่ใช่ละมั้ง แต่มันดิ้นตรงนี้เลยเดี๋ยวทุกคนผมมองมาน่ะ ตรงกับเบ็ดผมเป๊ะโอ้เหยื่อมด เนี่ยมันก็บุ้มอยู่ตรงนี้ ผมตื่นหมดเลย เสียดายเหยื่อมันไม่เหลือครับไม่งั้นเรียบร้อยในตัวเมื่อกี้ <laughs> เช้าได้ตรงนี้เนาะพันภูมิเนาะ
นี่แหละครับ ตอนคืนมันติดละรุด ติดละรุด
ตอนเช้าได้ คันนี้ก็ นิ่งอ่ะไม่มีอาการ เอ๊ะโอ้ปู ปลดไปครับ ปูน้อยครับผม มันรวมหมดแล้วครับ ถูกไปแล้วเดินต่อไหวยังไหวอ่ะ อ่ะผม ทนจริง
แข็งแรง แข็งแรงเหลือเกิน
เดี๋ยวที่นี่ก็ขามไปด้านนู้นนะผมครับอีกมีอีกนะมีเบ็ดนะครับฝั่งนู้น เหยื่อเรือครับ
แข็งแรงดีเอาไป โอ้มีแรงวิ่งลงน้ำสบายอ่ะ
สุดยอดเหยื่อปูนี่พี่น้อง
ปูบอกอยู่ได้อีก2 วันครับ
สบายๆใช่ไหม เป็นเหยื่อที่ผมว่าไม่เรื่องมากดีนะ ชอบมากเลย
ใส่วันหนึ่งยามแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละใส่อย่าปู
เราก็แบบเหยื่อมันไม่ร้อนนะครับเนาะไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อให้เหนื่อยนะเนาะ
ถ้าใส่เช้าก็ยามเลย4 โมงเย็น
อุ้ยค่ำเลย5โมง 6โมงไปเลยดูนี่
นั่นเลย 4 โมงอ่ะวันเนี่ย
เนี่ยตอนนี้ก็5:30เลยครับตะวันก็ยังไม่ตกเลย
แล้วก็
ปลาก็กินช่วงนี้
เช้าทีนึง
ยามสายๆหน่อยก็ดีครับบางทีปลามันกินช่วง7 โมงเช้าครับ7 โมง 8 โมงนะนี่พ่อผมบอกนะเพราะฉะนั้นเหยื่อปูนี่ยามสายๆกู้สายๆสักหน่อยก็ดี นะครับเผื่อปลาตอนรอบเช้าได้ไง เอาใกล้หมดแล้วครับเบ็ดอีกจัก2 คันเท่านั้นมั้งนะครับ จะได้รุ่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไหนอะเบ็ดเรา จะมองไม่ได้
ใช่ในกูนะ
นั่นแหละวะโอ้คันสุดท้ายแล้วมั้งนะครับพี่น้องคันฉี่จองดอง เอาละ2 ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เป็นเหยื่อเหลือเรียกว่าเหยื่อเหลือ ใส่50 คันทิ้งไว้ประมาณ10 15 16 คันครับ
15ครับวัน
นะได้ปลา2 ตัวก็สุดยอดแล้วครับผม
แต่เขาลอยเข้ามาสั่งกรรมไหมไงเลยไม่กิน
ถ้าด้านนี้คนเขากวนครับ ปลาไม่ค่อยกล้าขึ้นเพราะว่าคนก็หากินครับคน
อ้าว ตัวนี้ตายไหมวะไม่ตายหรอก
เลี้ยงงัว ตายดอกยุ่มยำยุ่มยำอยู่ <laughs> อ่ะนี่พี่น้อง แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะรอบกลางวันรอบนี้
ไม่ค่อยใหญ่
แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกไก่ต้มหม้อปลาครับผมเนาะผมและพานพุ่มก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อก็ปุ่มติดตามนะครับปุ่มหรือปุ่ม Subscribe นั่นแหละครับผมครับกดแล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เด้อที่ได้มีคลิปใหม่ๆก็เดี๋ยวมันจะเด้งเตือนติ้งๆเลยครับผมครับจะได้ไม่พลาด พาไปสนุกสนานในการหากินกับพานผลพานภูมิครับผมครับในชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> โอ้บรรยากาศยามเย็นเนาะบ้านนอกคอกนาเอง อากาศสดชื่นครับผมครับ